ค้นด้วยครับตรวจค้นด้วยนะครับ
เอางี้ท่าน ผมถามตรงๆตอบตรงๆนะ
ครับ
ถ้าตอบไม่ตรงขอให้ฟ้าผ่าตายตรงนี้เลยเนาะ
ครับ
วันนี้ท่านตรวจค้นกี่คน
วันนี้เหรอครับ
ครับเนี่ยบริเวณนี้จุดตรวจท่านตรงเนี้ยท่านตรวจค้นไปกี่คน
วันนี้เจอรถต้องสงสัยคือไม่ติดแผ่นป้าย
กี่คน
หนึ่งคัน
หนึ่งคัน
ครับ
ตั้งแต่ตั้งมานี่นะหนึ่งคัน
ใช่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ที่เหลือคือจับความเร็วหมดเลย
แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะความเร็วนะครับอย่างอื่นหมด ใบขับขี่ ทุกอย่างครับ
ใบขับขี่มันไม่ใช่เหตุซึ่งหน้า
ใบขับขี่ก็เจ้าพนักงานจราจรมีอำนาจตามพรบจราจร
ถูกต้อง
เรียกตรวจใบขับขี่ไงในการหยุดรถแล้วเรียกตรวจก็เรียกตรวจ
จริงๆเนี่ย
เขาเกิดไม่มีใบขับขี่มาเนี่ยมา
อำนาจของตำรวจจราจร
ครับ
การที่ท่านจะเรียกรถให้หยุดและตรวจค้นเนี่ยมันจะต้องมีเหตุ
ไม่แต่เดี๋ยวผมเปิดพรบจราจรให้ดูมา
พรบจราจรไม่ต้องเปิดท่านไม่ต้องเปิดถ้าไม่งั้นผมไม่ลงมาคุยกับท่านหรอก
ครับผมทราบเพราะว่าพี่ศึกษาอย่างดีแต่ว่า
ผมไม่ลงมาคุยกับท่านหรอก
มีอำนาจหยุดรถถ้าเกิดพบการกระทำความผิด
ถูกต้อง
พบการกระทำความผิดที่เกี่ยวกับรถหรือตามพรบจราจรนี้
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วก็มีแล้วก็เรื่องเรียกดูใบขับขี่ตรวจดูใบขับขี่นะครับก็มีอำนาจตามของจราจรอยู่แล้วนะครับ
ถูกต้อง แต่ ที่ เขาขี่มาดีๆแล้วทำไมผมเรียกดูใบขับขี่ไม่ใช่
เฮ้ยอำนาจหยุดได้เลยครับ
ไม่ใช่ ถ้าท่านบอกว่าเฮ้ยไอ้ขี่มาเข้าด่านมีการ อาจจะหนีหรือเข้าด่านนั่นแหละเหตุควรสงสัยที่ท่านจะเรียกตรวจค้น
เวลาแล้ว
ไม่เป็นไร
เลิกด่านนี้เวลามันมืดแล้ว
ไม่เป็นไร เอางี้ผมถามท่านอีกอย่างหนึ่งการที่ตำรวจสองคนยืนอยู่นั่นน่ะ
ครับ
นะแล้วก็คนที่ตำรวจที่ไปยืนจอดรถอยู่ข้างถนนตรงนู้นน่ะ
ครับ
ส่งข้อมูลมาในไลน์ส่วนตัวของตำรวจเองใช่ไหม
ไม่ใช่ไลน์ส่วนตัวครับ
มันเป็นอะไร
เป็นระบบทำงานนะครับเป็นระบบทำงาน
ระบบทำงานนั่นแหละคือส่งมาในโทรศัพท์ไลน์ส่วนตัว
มันเป็นข้อมูลของทางราชการนะครับนะอย่างเนี้ย มันก็ต้องเป็นแบบว่า ต้องรู้เฉพาะของราชการนะครับ
อ๋อเป็นความลับงานแต่จริงแล้วกล้องที่ท่านเอามายิงความเร็วเนี่ยนะครับ มันจะต้องถูก ถูกขออนุญาตก่อนที่จะนำออกมาใช้ แล้วประเด็นที่ผมบอกท่านคือว่ากล้องนี้จะต้องขออนุญาตมี calibrate แล้วก็กล้องตัวนี้หมายเลขผู้พันอะไร มันต้องสืบเสาะได้ในใบสั่งจับความเร็วซึ่งมันจะเป็นกระดาษปริ้นเป็นรูปภาพออกมา ไม่ใช่ใบสั่งมือมายืนดูโทรศัพท์แล้วก็เขียนแบบนี้
นี้ก็ได้ก็ออกได้มันมีภาษาอย่างนี้ ครับ
การที่จะจับความเร็วมันต้องมีค่าความเร็วกำหนดและไม่ต้องมีเอกสารยืนยันแต่ที่มายืนจ่ายเนี่ยไม่มีใครมีเอกสารยืนยันความเร็วคนมีแต่ปากกาเขียนใส่มือ120 130มันไม่ใช่นะ
อย่าแบบผมฟังไว้
ไม่ท่านรับฟังถ้าไม่ปฏิบัติตามวันหลังถ้าเกิดพวกผมมาเจออีก
ได้
พวกผมก็จะ
เดี๋ยวถ้า
ทำหนังสือร้องเรียน เป็นพนักงานสอบสวนแล้วก็ด่านดูนะ ท่านทำถูกต้องท่านก็ทำไปแต่นายด่านอย่ามาพฤติกรรมประชาชน นายด่านได้ยินไหมนายด่านถ้าคุณบอกว่าผมงานผมเลยอันนี้คือการท้าทาย
ท่านไว้ใจ
เพราะฉะนั้น ผมเข้าใจว่าท่านระดับ สารวัตร
ครับผม
นายดาบผมเจอทั่วประเทศแล้วนายดาบส่วนใหญ่จะเก่งกว่าสารวัตรด้วยซ้ำไปอย่างนี้จริงๆและอีกอย่างผมเพิ่งท่านอาจจะเพิ่งย้ายมาแต่นายดาบนี่อาจจะอยู่มานานแล้ว
ทำงานมามาก ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหม
ถูกต้อง
นายดาบหลายพื้นที่เก่งกว่าสารวัตรทั้งนั้น
ใช่ ใช่
และเวลาเจอพวกผมเนี่ยนายดาบจะโชว์พาวมากกว่าสารวัตรด้วยซ้ำไป
ครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง
ครับสั่ง
18แล้วนะ
ว14ได้เลยเพราะว่าการจราจรรถติดเยอะมาก
รถของเพื่อน
นะครับ เป็นของสภ.สรรพยา เดี๋ยวผมขอดูหน้าด่านนิดนึงท่านได้ติดกล้อง CCTV หน้าด่านไหม
นี่ครับนี่ ตั้งอยู่นี่
ตรงนี้ไอ้ตรงนู้นน่ะ
ตรงไหนเอ่ย
ตรงนู้นตรงที่เรียกนู่นน่ะ
นี่ครับตรงนี้เนี่ยตรงนี้เรียกมันจะมีตรงนี้ตัวนึง
ไม่จริงๆท่านต้องติดตรงนู้นตัวนึงนะถ้าเกิดมันเกิดอุบัติเหตุหน้าด่านเขาจะได้ใช้กล้อง CCTV เป็นหลักฐานไง
ตรงนี้ตัวนึงข้างหน้าตรงที่ท่านมาตัวนึงตรงนี้ตัวนึง
ใช่ ไอ้ตรงเนี้ยมันไกล
มันเห็นหมดครับมันเห็นมุมกว้างเลย
ตรงเนี้ยมันไกล
มันเห็นมุมกว้างเลยตรงเนี้ย
เอาป้ายชื่อท่านติดตรงไหน
ข้างหน้านู่นอันนี้มันป้ายเก่าผมมาตั้งกล้อง14แล้วครับ18
อ๋อข้างหน้านี่ใช่ไหม
นาฬิกาแล้ว
เนี่ยครับใบสั่งมือยืนเขียนเอาเขียนเอา
อ่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นความผิด
พอ14 เลย18 นาฬิกาแล้ว
ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นความผิด จับความเร็วอย่างเดียวใช่ไหม
จับยาง
ที่พี่เขียนนี่ความเร็วอย่างเดียวใช่ไหม โอเคโอเค
คุยผม เอางี้
เนี่ยครับ
เก็บครับ
ว 14 ว14
คือไม่ได้ เก็บหนีท่านนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเข้าใจ
อันนี้มันตามเวลาไงแล้วมันมืดแล้วมันจะไม่ปลอดภัย
ตามเวลาตามเวลาครับ ถูกต้อง
ครับ
จริงๆแล้วตั้ง
ปกติอะผมสั่งเลิกก่อนผมมัวคุยกับท่านอยู่แหละปกติผม 17:45ผมเลิกแล้ว
ไม่ จริงๆเนี่ยเวลาเนี้ยเวลา 6:30 ถึง 6 โมงเนี่ยนะครับ 4:30 ถึง 6 โมงนี่ไม่ควรตั้งด้วยซ้ำไปมันเป็นชั่วโมงเร่งด่วนที่ประชาชนเขาเดินทางกลับบ้าน
ไม่ได้ดิท่านการกระทำผิดกฎหมายมันจะเลือกเวลากันไม่ได้หรอกครับท่านนะ
เขาบอกอยู่แล้วว่าต้องคำนึงถึงการสัญจร
4ครับ 14 14ครับวัน14เลยมืดแล้ว
เดี๋ยวผมขอไปดูป้ายชื่อหน่อย
อ่ะท่านเรียบร้อยหรือยัง
จริงๆท่านต้องเอากล้อง CCTV มาติดหน้าด่านตัวหนึ่งนะ พอเวลา
ผมมีในรถไง
อ๋อมีในรถใช่ไหมเดี๋ยวผมขอดูนิดนึง เร็ว
รถสายตรวจก็มีทุกคันอยู่แล้ว
เวลามันเกิดอุบัติเหตุประชาชนเขาจะได้รู้ว่าอ๋อมันเกิดอุบัติเหตุเพราะว่ามีการตั้งด่านมีการบีบเลนนะครับถ้าเกิดปล่อยให้รถปกติเขาก็ขี่รถติดเขาอยู่แล้ว โอ้ท่านปรับปรุงหน่อยเถอะ
อ่ะตรงนะ
ต้องแต่ผมถามหน่อย
ฝนมันเพิ่งตกไหนหน่อยหน้าฝน
โอ้ยดูสภาพดูสภาพ
หน้าฝนหน้าฝนขอโทษทีหน้าฝน
ท่านเอาแบบว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะป้ายไวนิลใหญ่ๆเลยท่าน
ไม่คือว่าของผมเนี่ยคือผมไม่ได้มาคนเดียวไงนะครับบางทีก็สลับกันมา
ดู โอ้ดูสภาพกระดาษนี่แสดงว่าท่านคุมคนเดียวเลยนะเนี่ย
ไม่ คือช่วงเนี้ยผมมาคนเดียวเพราะว่าตอนเนี้ย
ธรรมวัฒน์ ธรรมวัฒน์
เขาเป็นช่วงที่เขาเกษียณอายุราชการกันนะครับ
อันนี้ผู้เบอร์ผู้บังคับการใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เดี๋ยวเมมเบอร์ผู้บังคับการให้ผมหน่อยใครก็ได้แคปเบอร์ผู้บังคับการให้ผมหน่อย
โอเคโอเคนะท่านนะจริงๆเนี่ย ท่านถ่ายไว้แล้วจริงๆเนี่ยคือทางผมเนี่ยไม่อนุญาตให้มาเข้าทางนี้นะเพราะว่ามันเป็นการแบบว่ารบกวนอยู่นะ
0949536641 ครับ อ๋อรบกวนท่านเหรอ
ไปเดี๋ยวเชิญ ไม่ใช่ครับ
ไม่ท่านบอกว่า 14ตั้งนานแล้ว
ในการปฏิบัติหน้าที่ ก็ไม่เดี๋ยวรถจะชนท่านนะสิเนี่ย
ไม่เป็นไรโอ้โหตำรวจยืนอยู่กลางถนนรถยังไม่ชนเลย
เสื้อสะท้อนแสงท่านก็ไม่มีผมก็ไม่มีคนอื่นก็มี
โอ้
เดี๋ยวรถชนมาทำไง
เอาตามนั้นนะโอ้
ท่านไม่มีผมก็ไม่มีเนี่ยเสื้อสะท้อนแสงเนี่ย
จริงๆแล้วนะการที่ท่านการที่ท่านเอาป้ายเอากลวยมาขวางถนนเนี่ยมันก่อให้เกิดอุบัติเหตุอยู่แล้วท่านจริงๆ
ท่านเขาเห็นแต่ไกลแล้วครับก็คือว่ามีป้ายเตือนเขาก็เห็นแต่ไกลอยู่แล้ว
หลายๆครั้งนะครับการตั้งจุดตรวจจุดสกัดเนี่ย
เอางี้ผมเข้าใจท่านนะ ผม เข้าใจนะครับนะ
ครับ
ผมเข้าใจในการทำงานเราต่างคนต่างทำงานนะครับ
ถูกต้องผม
คือทางผมเนี่ยก็ทำตาม
ไม่ได้มีอคติกับพวกท่านแต่ผมอยากให้ท่านน่ะ
ทราบเพราะว่าทาง ท่านแจ็คเนี่ยมารอบแล้วก็คุยกับผมดี
ครับ
แล้วผมเนี่ยเป็นคนไม่มีปัญหากับใครอยู่แล้วก็คือว่าใครมาผมคุยได้หมดนะครับ
แต่
คือผมไม่
ผมมีปัญหากับนายดาบ
คือท่านหรือท่านแบบทีมงานท่านมาเนี่ยคือจะเจอผมเนี่ยผมไม่เคยกระโชกหัก
ครับ
ผมเรียนตามตรงเลย
ผมรู้ว่าท่านระดับท่านเป็นระดับสารวัตรเนี่ยท่านมีวุฒิภาวะพออยู่แล้วใช่ไหมการที่ท่านเป็นตำรวจท่านเป็นระดับสารวัตรเนี่ยโห
ผมคุยปกติ ครับ ครับ
ท่านไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆนะครับ
ครับ
มันไม่เหมือนกับนายสิบจ่าหรือดาบเนี่ย
มันก็ยากเหมือนกันท่านโอ้โหท่านอย่าพูดอ้ย่างนั้นสอบยากเหมือนกันนี่ติดอ่ะ
โอ คือจริงๆแล้วเนี่ยตำรวจเนี่ยนะครับอุดมคติตำรวจ9ข้อเนี่ยตำรวจทุกคนต้องปฏิบัตินะ
ครับ ใช่
อดทนต่อความเก็บใจไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบากไม่มักมากในลาภผลเนี่ยแค่9ข้อเนี่ยถ้าตำรวจไทยทุกคนทำได้เนี่ยโอ้โหประชาชนรักตายเลย
ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้ก็ทำอยู่นะผมทำอยู่เนี่ย
เฮ้ยท่านทำได้ไงแต่คนอื่นนะลูกน้องท่านอ่ะ
เฮ้ยผมดูแลดี
แหม เอางี้ท่านผมขอฝาก
ไม่แต่ว่าในส่วนของห้องปรับเนี่ยคือผมไม่ได้ไปดูแลเขาเป็นสถานีย่อยพนักงานสอบสวนเขามีอิสระคือเขาต้องขึ้นพนักงานสอบสวนของเขาคือไม่ได้เกี่ยวกับผมไง
จริงๆ จริงๆไม่ท่านต้องบอกลูกน้องท่านคนที่ออกใบสั่งอะว่า ออกใบสั่งเนี่ย ควรชี้แจงให้ประชาชนรับทราบด้วยว่าใบสั่งเนี้ยมันเป็นระบบ
ใช่
TPM
ใช่
ซึ่งมันไม่ใช่ระบบใบสั่งรุ่นเก่าจะต้องเจอที่ไหนจ่ายที่นั่นไม่ใช่
ต้อง เฮ้ยถ้ามาถามผมแจ้งหมดทุกคนเลยนะ
ผมถึงบอกท่านให้ท่านแนะนำลูกน้องไง
ลูกน้องผมก็แจ้งนะแจ้งเลยนะ
แต่ เมื่อกี้เนี่ยลูกน้องท่านฝั่งนู้นโอ้โหไป
อ๋อ
เดินลงเดินลงเดินลงเนี่ยมันเป็นการที่แบบว่าเฮ้ย
ได้ อันนู้นเขาใครในติดหรือว่าอะไร
อะไรนะ
คนที่เขาบอกไปในติดหรือว่า
เอาผมไม่รู้หรอกคนที่ออกใบสั่งอ่ะท่านให้ใครออกใบสั่งมาบ้างอ่ะ
จ่าดาบ ครับ
แต่ท่านต้องให้ลูกน้องชี้แจงประชาชนด้วยว่า
ได้
ใบสั่งเนี่ยเมื่อได้รับแล้วไปจ่ายที่ไหนก็ได้
เดี๋ยวปิดสวิตช์ก่อนนะเนี่ยเดี๋ยวหาว่าไม่เปิดนะเปิดอยู่แล้วนี่
อ๋อ
เอา
โอเคโอเค
เดี๋ยวก็มาว่ากันอีก อันนี้รถคน
โอ้โห โอ้ยท่านมันก็น้อยเกิน
ไม่ใช่ อันนี้คือมันไม่ได้ใช้นี่คือมันไม่ได้ใช้เดี๋ยวท่านจะหาว่าผมใช้อันนี้
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่ผมพูดถึงว่าถ้าจะให้ประชาชนมองเห็นได้เด่นชัดไอ้ป้ายผู้ควบคุมด่านเนี่ยมันจะต้องมองเห็นชัดในระยะ15 เมตร
ครับได้
แต่ถ้าท่านติดตัวหนังสือน้อยขนาดนี้ต้องเดินเข้ามาดูถึงป้ายนะ
ไม่ไอ้ป้ายที่ผมไม่ได้ใช้ผมมาตั้งกล้องไว้เฉยท่านก็ดูที่เก่าเย็นขนาดนี้ล้อหลุดแล้วชาวบ้านชน
อ่ะ อันข้างหน้าก็เหมือนกันนะข้างหน้าต้องติดตัวหนังสือตัวใหญ่ๆหน่อย เพราะถ้าจะลงมาดูชื่อผู้คุมด่านนี่ต้องเดินมาถึงป้ายถึงจะเห็น
ได้ครับได้นะผมรับทราบแล้วนะ
นะ เพราะว่าในระเบียบการตั้งป้ายเนี่ยเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับมันจะต้องมองเห็นเด่นชัดภายในระยะไม่น้อยกว่า15 เมตรนะ คือขี่รถผ่านมานี่มองรู้เลยว่าใครเป็นผู้ควบคุมด่านหัวหน้าด่านชื่ออะไร
แล้วนี่ท่านไปไหนต่อมืดแล้วเนี่ยไปไหนต่อครับ
นครสวรรค์ครับ
นครสวรรค์แล้วเดินทางดีๆเดินทางปลอดภัย
ฝากท่านด้วยแล้วกันเนาะรอบ
ได้ครับแล้วจะข้ามถนนไปยังไงเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรท่านไม่ต้อง
โอ้เขาเก็บด่านแล้วเนี่ยให้จราจรพาข้ามไหม
ห่วงผมไม่ต้องห่วงผมไม่ต้อง
ไม่นะ
ผมอยากให้ท่านชี้แจงลูกน้องทุกคนนะครับเรื่องเกี่ยวกับการออกใบสั่ง
ได้นะครับ ได้นะครับท่านแจ็คนะ
บอก ประชาชนเลยว่าท่านสะดวกจ่ายที่นี่ถ้าไม่สะดวกท่านรับใบสั่งไปจ่ายที่ไหนก็ได้ทั่วประเทศไทย
ได้
เนาะ
ผมชี้แจงทุกวันนะครับปล่อยแถว
ท่านชี้แจงแต่ลูกน้องท่านไม่ชี้แจงอะดิ
เฮ้ยเขาชี้แจงอยู่เขาชี้แจง
โอ้โหออกใบสั่งคนไหนจอดกันเป็นแถว
เอาโอเคแต่ท่านลูกเด็กมืดแล้วเดี๋ยว
โอเคฝากด้วยแล้วกัน
ได้ครับได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านตั้งไหม
พรุ่งนี้เหรอท่านจะมาไหม
ผมจะมาดูว่าสิ่งที่ผมคุยกับท่านวันนี้มันจะมีผลไหมว่าพรุ่งนี้ว่าที่ผมนำเสนอผมแนะนำท่านไปนี่ท่านจะไปชี้แจงให้ลูกน้องปฏิบัติไหม
ได้
พรุ่งนี้ท่านตั้งไหม
พรุ่งนี้โดยปกติมันเป็นวงรอบในการตั้งอยู่แล้วยกเว้นว่าไปเจอ
ครับ
บอกว่ามีเหตุการณ์มีอะไรที่ใช้กำลังอ่ะมันก็จะมาตั้งไม่ได้นะครับ เดี๋ยวก็ต้องดู
แต่ปกติตั้งอยู่แล้ว
ปกติก็ต้องตั้งตามเวลาอยู่แล้ว
โอเค
เพราะว่าเขาจะรันเวลามาได้เวลาอย่างนี้
อันนี้ท่านคุยกับ เขาเรียกว่าอะไรนะพรหมบุรีไหมไอ้นะพรหมบุรีอ่ะ
ไม่ทราบเลยครับก็คืออยู่ก็คือผมอยู่ชัยนาทก็คืออยู่ชัยนาทอย่างเดียว
ไม่จริงๆอ่ะถนนเส้นเดียวกันเนี่ยการที่ท่านจะตั้งจุดตรวจเนี่ยมันจะต้องประสานกันในถนนเส้นเดียวกัน
ครับเดี๋ยวครับ
จะต้องไม่ซ้ำซ้อน
คือมันต้องเป็นระดับผู้บังคับบัญชาเขาคุยกันนะ
ใช่และอย่างการขออนุญาตผู้บังคับบัญชาต้องคุยกันด้วยว่าไม่ใช่ว่าสิงห์บุรีตั้งมาถึงนี่ก็ที่ตั้งอีกไปถึงนู่นก็นู่นก็ตั้งอีกไม่ใช่เนาะ
คือทางผม
มันเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนเยอะเกินไป
โอเคท่าน
โอเคท่านขอบคุณมาก
ไปไหมเอาจราจรบังรถให้ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวนะย้ำนะไม่ได้เลิกด่านหนีนะ
ไม่เป็นไร
มันหมดเวลา
ผมฝากท่านละกันเรื่องที่ผมฝากไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาดูนะ
ได้ มาเลยตามสะดวก
ถ้ามีการให้ประชาชนเดินเข้ามานี่อีกเดี๋ยว
เชิญครับเชิญ
ที่เหลือก็ เดี๋ยวทางสมาคมนักรบด่านเถื่อนผมก็จะทำดำเนินการต่อเนาะ
ครับยินดีนะครับไปเดินทางปลอดภัยนะท่านแจ็คไป
วันนี้ก็ ผมมาทีไรเจอแต่พนักงานสอบสวนคนนี้เลยอ่ะ หรือว่าท่านประจำอยู่ที่นี่ประจำเลยพนักงานสอบสวนคนเนี้ย
ดวงสมพงษ์กันหรือเปล่าเลยเจอกันนะ
จริงผมมาคนใดมาทีไรเจอประจำเลยพนักงานสอบสวนคนนี้
ไปเดี๋ยวผมกลับผมมีงานต่อเดี๋ยวผมไอ้นี่ต่อ
โอเคขอบคุณครับ ผมไม่ได้มีอคติกับตำรวจ ผมไม่ได้มีปัญหากับตำรวจ นะ <coughs> เพียงแต่ผมอยากให้ตำรวจครับ เพียงแต่ผมอยากให้ตำรวจ ปฏิบัติหน้าที่ตรงไปตรงมานะครับ ไม่ใช่ว่า กฎหมายให้แบบนึงแล้วก็ท่านมาทำอีกแบบนึง การที่ท่านมาตั้งจุด แล้วบอกว่าจุดตรวจนะ จุดตรวจแต่ท่านพากันมายิงความเร็วประชาชน ผมก็มองว่ามันก็ไม่ถูกต้องแล้วแหละนะ ไม่ถูกต้องคืออะไร จุดตรวจนะครับ จุดตรวจ เอาไว้ตรวจค้น นะครับเอาไว้ตรวจค้น สิ่งผิดกฎหมาย หรือผู้ที่อาจจะกระทำความผิด รถที่ลักลอบมารถที่กระทำความผิดอันนี้คือจุดตรวจนะครับ แต่ที่พวกท่านมาทำกันนี่คือ เอารถตำรวจไปจอดดักอยู่ข้างหน้าแล้วก็เอากล้องมายิงความเร็วเขานะครับซึ่งท่านบอกว่าเป็นเหตุซึ่งหน้ามันจะไม่ซึ่งหน้าได้ไงก็ในเมื่อท่านเอารถไปจอดดัก กลางถนนน่ะเอาไปจอดดักข้างถนน แล้วให้คนขี่รถเร็วๆแล้วท่านก็ยิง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 แล้วก็ส่งภาพเข้าโทรศัพท์มือถือ และไอ้คนที่ดักรออยู่ด่านก็จดหมายเลขทะเบียนปุ๊บปุ๊บโบกโบกโบกเขียนใบสั่งแล้วบอกให้เขาเดินมาข้างหลังเพื่ออะไรเพื่อมาจ่ายค่าปรับ แต่พนักงานสอบสวนนั่งทำอะไรนั่งเซ็นสมุดเหลืองอย่างเดียวเซ็นอย่างเดียวเซ็นอย่างเดียวไม่มีการสอบสวนไม่มีการถามไม่มีการบอกว่าคุณยอมรับความผิดนี้ไหมคุณขับเร็วจริงไหมไม่มี มีหน้าที่เซ็นแล้วก็ให้นายดาบ500 500 500 500ในใบสั่งเขียนจำนวนเงินมาเบ็ดเสร็จเลย500 500 500ใครมาก็ต้อง500 500 500มันจริงไหมมันใช่ไหม อันนี้ผมถามไม่ใช่นะ แต่ ใครที่ดูไลฟ์สดผมอยู่นะครับใครที่ดูไลฟ์สดผมอยู่ ผมไม่ได้บอกให้ทุกคนดื้อกฎหมาย ผมอยากบอกว่าการที่ท่านโดนใบสั่งความเร็ว นะครับการที่ท่านโดนใบสั่งความเร็ว ท่าน สามารถ <coughs> ปฏิเสธข้อกล่าวหาได้เพราะอะไรไหมครับใบสั่งความเร็วมันจะต้องออกเป็นแบบมีรูปถ่ายรถเรามีวันเวลามีความเร็วมีสถานที่นะครับ กล้องที่นำมายิงความเร็วเราผ่านการคาลิเบตหรือไม่ได้ขออนุญาต ในการที่นำกล้องมาใช้หรือไม่นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ประชาชนทุกคนควรที่จะรู้ ไม่ใช่ว่าขี่รถมาเขาโบกโบกโบกเอาใบสั่งเขียนนายสิบจ่าดาบเขียน500 500 500 500คุณก็เดินถือใบขับขี่ถือใบสั่งมาข้างหลังเพื่ออะไรเพื่อจ่ายเงิน500คุณก็ไม่รู้หรอกว่าที่เขาแจ้งข้อกล่าวหาคุณอ่ะมันจริงไหมนะครับ เพราะอะไรเพราะการจับความเร็วมันจะต้องมีความเร็วกำหนดเป็นหลักฐาน เห็นไหม วัดค่าความดังมันก็ต้องมีค่าความดังเป็นหลักฐานนะครับกี่เดซิเบลความเร็วกี่กิโลเมตร เป่าแอลกอฮอล์มันก็ต้องมีค่าแอลกอฮอล์กี่มิลลิกรัม ใช่ไหม ทุกอย่างมันจะต้องมีค่าแล้วการที่มีค่าต่างๆอุปกรณ์ในการใช้วัดค่ามันจะต้องผ่านการ calibrate ผ่านการตรวจสอบผ่านการขออนุญาต มันถึงจะถูกต้องครบกระบวนการ ในการจับกุมประชาชน แต่ที่ประชาชนส่วนใหญ่ที่ขี่ผ่านด่านพรหมบุรีหรือว่าสิงห์บุรี นะหรือว่าเมื่อกี้เนี่ย ไอ้ด่านอะไรเมื่อกี้เนี่ย พวกท่านทำไมไม่รักษาสิทธิ์ของตัวเอง โดยการรับใบสั่ง แล้วไปต่อ ถ้าท่านจะปฏิเสธข้อกล่าวหาไปปฏิเสธที่ไหนก็ได้ นะครับใบสั่งถ้าท่านยอมรับว่าเขาเขียนใบสั่งมือมาเนี่ยแล้วท่านเขาบอกว่าท่านขี่130ถ้าท่านเชื่อท่านก็ไปจ่ายที่สภ.อื่นก็ได้ นะครับท่านไม่จำเป็นต้องจอดรถเดินอ้อมป้อมแล้วมาถึงมายื่นเงินจ่ายเขาไม่จำเป็นครับ นะเพราะใบสั่งมันเป็นระบบ PTM เขาสามารถสแกน QR code จ่ายที่ไหนก็ได้ทั่วประเทศไทยสภ.สน.ธนาคารกรุงไทย ไปรษณีย์ตู้บุญเติมเขาสามารถจ่ายได้หมดครับ นะ ท่านไม่จำเป็นต้องเดินลงจากรถแล้วเดินไปจ่ายตังค์ให้เขา เอาที่ท่านสะดวก เพราะการที่ท่านเดินทางแล้วเขามาตั้งจุดยิงความเร็วเนี่ย ท่านก็ได้รับความเดือดร้อนมากพอแล้วท่านยังจะจอดรถเดินเอาเงินไปให้เขาอีกเหรอ ไม่จำเป็นครับ ผมอยากให้ทุกคนรักษาสิทธิ์ของตัวเอง บางครั้งท่านอาจจะขี่แค่120เพราะกฎหมายเส้นนี้เขาให้120นะไม่เกิน120ถ้าท่านขี่สัก121ถ้าเขาจับท่านอันนี้มันก็เกินไปใช่ไหมมันต้องมีการอารมณ์อร่วยกันบ้างเล็กๆน้อยๆ ไม่ใช่ว่ากฎหมายให้120ขี่121จับ121ไม่ใช่นะครับ มันจะต้องมีการเรียกว่าอะไร ยืดหยุ่นกันบ้างในเรื่องของกฎหมายนะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ย แจ็คพูดอย่างนี้แสดงว่าเข้าข้างคนผิดอีกไม่ใช่ครับการที่ เขาตั้งค่ามาเนี่ยนะครับ เขาไม่ได้บอกว่า ถ้าเกิน 1% เกิน1ขีดหรือว่าเกิน1แต้ม มันจะเป็นความผิดอันนี้มันจริงแต่ ในการใช้ดุลพินิจเขาให้พนักงานสอบสวนใช้ดุลพินิจนะครับ เขาให้พนักงานสอบสวนใช้ดุลพินิจ ผมถึงบอกไงว่าการเปรียบเทียบปรับณจุดตรงนี้ พนักงานสอบสวนไม่ได้ใช้ดุลพินิจอะไรเลยนะครับไม่ได้ใช้ดุลพินิจอะไรเลยมีหน้าที่เพียงเซ็นสมุดเหลืองเท่านั้น นะครับ ไม่รู้ด้วยว่าในใบสั่งที่ประชาชนถือมาน่ะเขาเขียนไว้เท่าไหร่ความเร็วเท่าไหร่ไม่รู้ด้วยซ้ำไป พนักงานสอบสวนมานั่งเพียงแค่เขียนในสมุดเล่มเหลืองเซ็นชื่อตัวเองเท่านั้น ไม่มีการเรียกคนถูกจับไปสอบสวนคุณขับรถจริงเขาแจ้งคุณมา130คุณยอมรับไหมถ้าคุณไม่ยอมรับคุณจะปฏิเสธ หรือว่าถ้าคุณยอมรับคุณจะยอมจ่ายค่าปรับนี้ไหมพนักงานสอบสวนใช้ดุลพินิจยกตัวอย่างเช่นตำรวจจราจรแจ้งมา121พนักงานสอบสวนใช้ดุลพินิจสามารถว่ากล่าวตักเตือนได้ นะครับเพราะมันเกินมาแค่หนึ่ง ใช่ไหม อันนี้ ผมฝากไปถึงพนักงานสอบสวนที่นั่งอยู่ในตู้เมื่อกี้นะครับ ผมมาทีไรก็เจอแต่ท่านนั่งอยู่ตรงนั้น นะ ไม่รู้ว่าเป็นหน้าที่หลักของท่านหรือเปล่าในการที่มานั่งเซ็นสมุดเล่มเหลืองรับเงิน500 500 500 500เนี่ยนะ แล้วตำรวจจราจรที่ออกใบสั่ง ท่านอย่าไปบอกเขาให้เดินมาจ่ายตังค์นะครับเพราะท่านไม่มีอำนาจท่านจะไปบอกว่าโอ้ผมไม่ได้บังคับผมไม่ได้ข่มขู่แต่ท่านไม่ได้แนะนำประชาชน การที่ท่านออกใบสั่งท่านควรแนะนำในทางที่มันถูกต้องนะครับท่านควรแนะนำว่า กฎหมายจราจรใบสั่งเป็นระบบ TPM ซึ่งเป็นระบบใหม่ใบสั่งนี้สามารถไปสแกนจ่ายหรือจ่ายที่สภ.สน.ไหนก็ได้ทั่วประเทศไทยท่านไม่จำเป็นต้องมาจ่ายณจุดนี้ก็ได้ถ้าท่านไม่สะดวก <coughs> ใช่ไหม อันนี้พนักงานจราจรทุกคนควรที่จะ ชี้แนะหรือชี้แจงให้ประชาชนรับทราบนะครับ ไม่ใช่บอกว่ารับใบสั่ง500ไปเดินเข้าไปหลังป้อมใบสั่ง500ไปเดินเข้าไปหลังป้อมแล้วประเด็นที่สำคัญในใบสั่งตำรวจจราจรที่ออกใบสั่งเขียน500 500 500 500ทุกคนเลยแล้วเขียนเองด้วยนะไม่ใช่พนักงานสอบสวนเป็นคนเขียนด้วยนะ ตำรวจจราจรที่พบเป็นคนเขียนใบสั่งและเขียนจำนวนเงิน500 500 500ลงมาในสั่งลงมาในใบสั่งแล้วนายดาบที่นั่งอยู่ในโต๊ะ เขียนใบเสร็จ คุณขับรถเกินกฎหมายกำหนดปรับ500 บาท คุณขับรถเกินกฎหมายกำหนดปรับ500 บาท เซ็นในช่องผู้เปรียบเทียบปรับแล้วก็เอาให้พนักงานสอบสวนเซ็นในช่องพนักงานสอบสวน สรุปพนักงานสอบสวนมีหน้าที่เพียงนั่งเซ็น สมุดเล่มเหลืองกับเซ็นช่องพนักงานสอบสวนเท่านั้นเหรอ ฮะ <coughs> อันนี้ฝากไปยังประชาชนทุกคนที่วิ่งเส้น นครสวรรค์อยุธยานะ ผมเชื่อว่าด่านนี้อาจจะตั้งเกือบ วันเว้นวันหรือทุกวันผมก็ไม่แน่เพราะเมื่อกี้สารวัตรก็บอกว่ามันเป็นตามเวรรอบนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเวรรอบเขาวันทุกวันหรือเปล่าผมก็ไม่รู้แต่เมื่อกี้ถามแล้วว่าพรุ่งนี้ก็ตั้งพรุ่งนี้ก็มีเวรรอบนะครับ แต่เวรรอบของท่านน่าจะดูเวลาบ้าง เวลาที่ท่านตั้งมันเป็นชั่วโมงเร่งด่วนประชาชนเขาสัญจรเยอะ รถที่จะเดินทางกลับบ้านก็เยอะนะครับ ทำไมไม่อำนวยความสะดวก ทำไมต้องมานั่งเล็งจับความเร็วเขา เมื่อกี้ผมว่าผมจะลงไปถ่ายไอ้รถที่จอดอยู่ข้างถนน ที่จอดยิงความเร็วนะ เมื่อกี้ผมว่าจะลงไปถ่าย แต่พอดีมันขี่เลยมาแล้ว ก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าข้างหน้าแล้วกัน สุดท้ายก็มาเจอนะครับ <coughs> แต่ที่เราเห็นทุกๆ ที่นะครับ นายดาบก็จะเก่งกว่าสารวัตรทุกๆ ที่ไป อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ เราไปเจอนายดาบที่ไหนเนี่ย นายดาบจะเก่งกว่าสารวัตรด้วยซ้ำไปนะครับ สารวัตรท่านมีวุฒิภาวะนะครับ ท่านมีวุฒิภาวะ อุดมคติตำรวจ 9 ข้อ ผมเชื่อว่าท่านท่องได้ขึ้นใจ แต่ยังมีตำรวจอีกหลายคน ยังไม่รู้ว่าอุดมคติตำรวจคืออะไรนะครับ ไม่ต้องจำมากนะครับ จำแค่สามบรรทัดพอ อดทนต่อความเจ็บใจ ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก ไม่มักมากในลาภผล สามข้อนี้พอครับ ถ้าท่านสามารถท่องสามข้อนี้ได้ ท่านเป็นตำรวจที่ดีให้กับประชาชนได้แน่นอน เชื่อผมนะ ก็ฝากไว้แล้วกัน <coughs> นะครับ ถ้าท่านสมัครใจจ่ายก็เรื่องของท่าน มันเป็นสิทธิ์ของท่าน แต่ในระเบียบ เขาให้ท่านไปจ่ายที่ไหนก็ได้ทั่วประเทศไทย ตำรวจจราจรไม่สามารถบังคับให้ท่านลงไปจ่าย ณ จุดตรวจตรงนั้นได้นะครับ ไม่สามารถลงไปจ่าย ณ จุดตรวจ ไม่สามารถบังคับท่านนะ ตำรวจจะมาตั้งด่านและบังคับให้ท่านเดินลงจากรถเพื่อไปจ่ายค่าปรับ ตำรวจไม่สามารถทำได้ครับ นะครับ ตำรวจจราจรมีอำนาจเพียงออกใบสั่งหรือว่ากล่าวตักเตือนก็ได้ ตาม พ.ร.บ.จราจรฉบับใหม่ล่าสุด ฉบับที่ 13 นะครับ ตามนั้นนะ พ.ร.บ.จราจรมาตรา 140 ระบุไว้ชัดเจนนะครับ ถ้าบอกว่าตำรวจไม่ให้ไป ต้องไปจ่ายค่าปรับก่อน ถ่ายคลิป ถ่ายวิดีโอ ไอ้ตำรวจที่พูดส่งมาให้ผมนะครับ ส่งมาให้ทีมงานสมาคมนักรบด่านเถื่อน เดี๋ยวพวกเราจะจัดการให้นะครับ ตำรวจจะต้องเป็นที่พึ่งของประชาชน ไม่ใช่ตำรวจจะมาข่มขู่ประชาชนนะครับ ฝากไว้ สมาคมนักรบด่านเถื่อน แจ็คแซ่ล้อ วันนี้มีภารกิจที่นครสวรรค์ แจ้งให้ทราบเลยแล้วกัน เมื่อกี้ก็พูดออกไลฟ์ไปแล้ว ทีแรกว่าจะไม่บอกว่าจะไปไหนนะครับ ว่าจะไปจ๊ะเอ๋ด่านนครสวรรค์สักหน่อย คงรู้หมดแล้วแหละ คืนนี้ผมจะไปนครสวรรค์นะ เจอกันได้ที่นครสวรรค์ ที่ไหนมีด่านตรวจเยี่ยว มีด่านมืด ด่านหลบมุม ด่านหัวโค้ง แจ้งมา เดี๋ยวผมจะไปเยี่ยม